อุ้ยถ้าแกหยิ่งล่ะ ถ้าแกไม่รับล่ะอุ้ยสวัสดีครับ <laughs> ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
มาเที่ยวคาเฟ่จ้ะ
อะไรนะ
ฉันมาเที่ยวคาเฟ่
โอ้ยทำไมไปเที่ยวบ่อยจังเลยล่ะช่วงนี้อ่ะ
อ่ะ ชีวิตฉันชีวิตแบบคนสบาย
คิดว่าปักตะกร้าขายของ
ชีวิตแบบลูกคุณหนู เออชีวิตลูกคุณหนูไง
เออฟอร์ด
ทำไมล่ะอิจฉาฉันเหรออิจฉาฉันที่ฉันได้เที่ยวเหรอ
ไม่ได้อิจฉาหรอกแค่รู้สึกว่าตอนฟอร์ดอยู่ไม่ค่อยได้ออกเฉย
นะนะนะ
ใช่
ๆใช่ไหมพี่ตะ
แต่ตอนก่อนอยู่ไม่เที่ยวเลย
เออตอนฟอร์ดอยู่นี่อยู่แต่บ้านเลยนะ
ให้ขังอยู่บ้านไงไม่อยากเอาออกมา
เออเอา
เออ
ขังเขาใช้กับหมาแล้วก็ไม่ได้ใช้กับคนนะ แรงมากนะไอ้ตามบอกขังเหรอ
<laughs> เจ๊เงินเข้ายัง
ยังไม่ได้เช็คเลยอ่ะทำไมอ่ะ
จริงเหรอพี่ตาได้ตั้ง3,000 กว่าบาทนุ่น
เหรอ
อืม
เดี๋ยวได้หักเงินเดือนมัน
อ้าว
<laughs>
ไม่น่าบอกเลย
ไง
โอ้โหได้เยอะแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ของเขาไม่เห็นเข้าเลยอ่ะ
เออทำไมของฟอร์ดยังไม่เห็นเข้าเลยเนี่ย
ช่องใหม่หรือเปล่า เป็นช่องใหม่หรือเปล่า
อ๋อช่องใหม่
ขอรบกวนถ่าย
ไปสองคนเหรอ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหนูแอบถ่ายตอนคุณแพรรี่ไลฟ์ก็ได้
อ้าวเหรอคะ
เธอไปด้านหลัง
ไปสองคนเหรอครับ
เอาธรรมชาติเท่ากับเตรียมตัวก่อน ขออนุญาตเตรียมสวัสดีค่ะ
วิวทางนี้ก็ได้
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นล่ะคะ เดี๋ยวเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อน
เจ๊ไปสองคนเหรอ อ้าว
อะไรนะ
ไปสองคนเหรอ
มาหลายคน
ไหน
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวรู้ว่ามา
อุ้ยทำไมไปสองคนล่ะ
ฮะ
ทำไมไปสองคนล่ะไม่ชวนแม่อารมณ์ไปด้วยล่ะ
โอ้ยแม่ไม่ไหว
เหรอ
แม่กำลังให้คีโมมาอยู่
อ๋อแม่เพิ่งให้คีโมมา
น่ากินนะ
ทานเลยค่ะกำลังร้อนๆเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยว อันนี้ก่อน
มีแต่คนถามหาเลย
ถามหาอะไร
มีแต่คนถาม
ก็วันนี้ไงเดี๋ยวจะไปไงวันที่เท่าไหร่นะวันที่บอกเขาว่าเจอกันวันที่เท่าไหร่
สี่ใช่ปะ 25เจอกัน 25
ฮะ เจอกันวันที่25
เออ
บอกยายๆด้วยว่าเจอกันเดี๋ยวแต่งตัวสวยๆไป
<laughs> แก๊งฟันน้ำนมมีแต่คนถามเลย
เหรอแกงฟันน้ำนม
เออมี
น่ากินมาก
กินน้องโมเหรอโอ้ยกินน้องโมเหรอโอ้ย
อันนี้เป็นไส้อะไรคะอันนี้
อันนี้เป็นเบคอนเห็ดผักโขมค่ะแล้วก็อันนี้เป็นหน้าปี้ศาจจะเป็นไส้กรอกรสเผ็ดนะคะ
โอ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ขออนุญาตเหมือนกันนะคะรบกวนแป๊บนึงค่ะ
น่ากินน่า กินมากเลยทุกคน เธอไว้เดี๋ยวพามานี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าวัดเขาสุกิม
โอเคครับ
น่ากินมาก พิซซ่าชอบกินพิซซ่าไหม
ชอบกินคนถามด้วย
เหรอนี่ดูวันนี้ดูวันนี้
ไหนอ่ะ
นี่
อุ้ยน่ากินอ่ะมันคือเค้กปะ
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นตัวนี้เป็นอะไรนะคะ
ช็อกโกแลตส้มค่ะ
ช็อกโกแลตส้ม
พี่ครับเขามีส่งตรงบุรีรัมย์ไหมครับหรือว่า
มากินที่ร้านค่ะเขาไม่ได้มีบริการ ส่งตรงส่งอะไร
มีบริการเก็บเงินปลายทางไหมครับ
นี่อันนี้เธอน่าจะชอบปกรณ์นี่
ไหนครับ
นี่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 อันนี้นี่นี่
อุ้ยแล้วเมื่อวานเธอเพิ่งไปกินอ่ะไอ้ไข่ยำสามไข่อ่ะอยากกินอ่ะ
อ๋อร้านอันนั้น อะไรวะชื่อร้านอะไรวะ
ตำยำแซ่บอินเตอร์
ตำยำแซ่บอินเตอร์ค่ะ
อุ๊ยอยากกินอ่ะ
ก็มาก่อนมาจันสิ ของกินเยอะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว เดือนหน้าไป
ฮะ
เดี๋ยวเดือนหน้าไป
โอเค
เออเดี๋ยวรอบนี้
ว่างค่อยมาว่างค่อยมาขายข้าวไปก่อนไม่ต้อง
โอเคได้ครับได้
แบบ
เพิ่งสั่งเหรอครับเพิ่งสั่งข้าวเหรอ อันนี้อย่าบอกนะว่าข้าวมื้อแรก
ไม่ใช่ถ่ายได้เลยนะพี่เอาได้เลยหนูแบบจอยๆอยู่แล้วได้เลย ได้เลยไม่ต้องไปรำคาญค่ะเอาเลยหนูชอบ
อย่าบอกนะว่าอันนี้เพิ่งเป็นข้าวมื้อแรกอ่ะ
ชิวๆชิวๆฮะ
ข้าวมื้อแรกปะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้แบบพี่เจ้าของร้านเขาทำมาให้พิเศษ
เอา เอาเหรอ
ใช่พี่เจ้าของร้านเขาทำมาให้
เดี๋ยวพาไปดูยายๆกำลังแบบนั่งห่อข้าวต้มอยู่แต่เธอก็ฟังไม่ออกหรอก
เออ อะไรนะกำลังนั่งอะไรนะ
นั่งห่อข้าวต้มอยู่
<laughs> นั่งของข้าวต้มเหรอ
นี่ เงง
อ๋อเหรอคะต้องกินร้อนๆใช่ไหมคะ ยังไงอ่ะ
คุณหญิง ไหนยายใครบอกว่าอยากเห็นพี่แพรรี่นี่ นี่สวยไหมเออไว้
เออสวยยายจำไม่ได้หรอก ยายจำไม่ได้
เอออย่างเงี้ยข้าวต้ม
<laughs> อืม
ในโทรศัพท์ทุกวัน
มันเตือนมันเต็งคลูน
โมไงโนกุศล
บาท
มาจอง
เออ ยายถามว่า
ยายคะกินพิซซ่ากันค่ะ
ยายถามว่าพี่แพรรี่ไปตัดผมมาตอนไหน
แรงมาก อย่าไปล้อคนแก่คนแก่แล้วไหนยายลื่นล่ะ
เออเดี๋ยวนะยายอยู่ไหน
ฮะ
ยายก็รู้จักเซลล์นะ
อะไร
อ้าวนายยายลื่นเหรอ
จ้าอาบน้
อ๋อยายอาบน้ำอยู่
อืม
ยายอาบน้ำอยู่ยายอาบน้ำอยู่
พรุ่งนี้มีอะไรบ้าง
พรุ่งนี้เขาก็จะ ทอดเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เทศพรุ่งนี้เขาเทศ
ฮะ
พรุ่งนี้เขาเทศ
อ๋อมีพระมาเทศที่บ้านเหรอ
ใช่แต่ตอนแห่กฐินน่ะแห่ไปวันที่25
อืม
ใช่
กี่โมงนะ
8 โมง
เออ ไปถึงวัดกี่โมงอ่ะเขากำหนดเขาถึงวัดกี่โมงอ่ะ
8 ถึงวัดประมาณ แปะถึงประมาณ9 โมง
ฮะ
ถึงประมาณ9 โมง
เหรอ
แต่ว่าวัดรอบนี้ไม่ไกลนะใกล้ นิดเดียว
ทำไมอ่ะ
เธอสามารถเดินเต้นได้นะ
อ่ะทำไมไม่ไปอ่ะ
<laughs> ก็ประมาณ ใกล้กว่ารอบที่แล้วครึ่งหนึ่ง
เหรอ
ใช่ พี่แพรรี่มาครับพี่แพรรี่มา
อืม
ไม่มาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าพูดไว้แล้ว
ใครถาม
ด่าหนึ่ง status นะครับ
มีคนบอกว่าแม่กับลูกสาวเสือกค่ะ
<laughs>
<laughs> เสือกค่ะจะเป็นคุณแม่จะเป็นลูกสาวจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่เรื่องของครอบครัวมึงนะคะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เผื่อค่ะ
ขยันเสือกจังเลยว่างเหรอคะ ว่างเหรอคะ ว่างก็ไปหาอะไรทำแล้วลูก
ใช่เขาเป็นลูกสาวนะครับ แต่ว่าคุณก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ
อืม
เรื่องบนเตียงของเขาเขาก็ ไม่ได้เอามาให้คุณมึงดูนะครับ
มันเป็นความไหลลื่นทางเพศค่ะลูก หนูก็ต้องตื่นก่อนนะลูก
<laughs> ตลกวะ ทำไมพี่แพรรี่หล่อขนาดนี้ เอ้า เป็นคนที่แบบสวยได้หล่อได้นะครับ
ถอดแว่นแล้วนะนี่มองเห็นชัดแล้วนะด่าได้ชัดแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
คนเยอะมากเลยนะเนี่ย คนมาช่วยงานเยอะมาก
เหรอ
นี่ขนาดยังไม่อันนี้นะ ยังไม่ได้แบบเริ่มงานเลยเนี่ย เต็มเลย
แต่คนต่างจังหวัดเขาดีอ่ะเขาแบบมีอะไรเขาช่วยกันอ่ะ
ใช่เนาะดีมากเลยอ่ะ
อืม
น่ารักโอ้กินยั่วมากเลยอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะพิซซ่าเขาแป้งเขานุ่มมากเลยอ่ะเออ
น่ากินอ่ะ
แล้ววิวดีมาก รอบข้างนี่คืออยู่ในสวนหมดเลยมีต้นทุเรียน มีอะไรใดๆ มีต้นทุเรียนมีแบบ
อะไรอ่ะ อ๋อไปล้าง คุยกับแฟนอยู่
เออคุยกับแฟนอยู่ ใครอ่ะ
พี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตลกมากตามีตาเดินมาถามฟอร์ดก็เลยถามว่าสัมภาษณ์หน่อยตากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยงานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็บอก80%เสร็จปุ๊บก็เลยถามว่าเนี่ยเคยเห็นแฟนฟอร์ดหรือยัง
เออ
หน้าตาเป็นไงบ้างแกบอกว่าโอ้หล่อ <laughs> สรุปเคยเห็นปะเนี่ย
เออ
ตาอยู่เยอะแล้ว
อืม งง
มีคนบอกว่างานบุญอย่าเพิ่งด่าค่ะ
แล้วงานบุญเดี๋ยวเพิ่งด่าโอเคครับ
<laughs> โอเค เตรียมเลยครับ
ทำไมใส่เสื้อทีมแพ้บอลล่ะ
อุ้ย เดี๋ยวฟอร์ดฟ้องพี่หมอก่อน
ทำไมใส่ทีมเยอะแยะมีให้เชียร์ทำไมไปเชียร์ทีมแพ้ล่ะงง
ไม่ชอบใส่ด้วยนะ
ใช่ชอบ
ทำไมใส่เสื้อทีมเป็ดย่างล่ะ
ทำไมล่ะครับ
เป็ดย่าง
แพ้แล้วมันเป็นยังไงฮะ
<laughs> ทำไมไม่เชียร์แมนยูล่ะ
เธอก็ใส่ลิเวอร์พูลนะ
ไม่ฉันเชียร์แมนยูแล้วฉันเปลี่ยนข้างแล้ว
ฮัลโหลพี่หมอ
ฉันเชียร์แมนยู
โพสต์ด่าหน่อยหนึ่ง
ฉันเชียร์แมนยูแล้วจ้า
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไม่เชียร์ลิเวอร์พูลจ้ะแมนยู
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
แมนยูทั้งใจ
ด่าไปเยอะแล้ว
เออ
นะครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่
แมนยูท้ายตารางอ้าวมีคนบอกว่าแมนยูท้ายตาราง <laughs> แมนยูท้ายตารางอ่ะเธอกินหน่อยแล้วกัน
อู้น่ากิน
ไม่เหลือเดี๋ยวห่อกลับบ้าน ผลไม้ฉ่ำมากเธอนี่
หิว เนี่ยเดี๋ยวฟอร์จะไปเซเว่นในนี้แหละ หิว บาปนะเนี่ยกินโชว์คนอื่นเขา
ช็อกโกแลตฉ่ำมากเลย
เออ
ชิ้นใหญ่ด้วย ชิ้นใหญ่จริง ดูดิ
ไหนเธอลองกินซิเลย เวลาเธอ
หมิวเตรียมทำไว้ลูกเดี๋ยวหนูต้องทำนะพวกเบอร์เกอรี่
เวลา เวลาเธอกินเธออ้าปากประมาณไหน
ประมาณนี้แหละ แล้วเป็นผู้หญิงฉันปากเล็ก ฉันแบบ
หิวเลย อ๋อเท่านั้นเองโอ้ เท่านั้นเอง
เท่านั้น
น้องฟอร์ด
มีส้มด้วยมีเยลลี่ส้มด้วย
ดูน่ากินนะผลไม้มีสตรอเบอรี่ไหม
เนี่ย
มีนี่กำลังกินอยู่
เค้กสตรอเบอรี่แบบสตรอเบอรี่จริงๆอะ
ดูน่ากินว่ะ
ไม่ห่อจ้าหมิวอ้วนลูกหนูจะมาห่ออะไรลูก
ใจอ่ะ เสียใจอ่ะ
เดี๋ยวต่อไปพวกหล่อนก็ต้องนั่งทำกัน
ได้เดี๋ยวจะไปเป็นบาริสต้านะครับเดี๋ยวเอาข้าวของปกรณ์ไปขายด้วยนะครับ
ไม่โอ้ไม่เอาไม่เอา กูข้าวแพงไม่เอาหรอก
อุ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
คนจนเข้าถึงไม่ได้
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะแหมค่าส่งนี่คิดไป30 บาทเองนะ
คุณแพรรี่คะชิมอยากค่ะ อันนี้เป็นไอติมมะปี๊ดค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นไอติมมะปี๊ดค่ะ
โอเคค่ะ
มีบ้านเราเลย
มาปี๊ดเลยนะคะนี่ ไอติมมาปี๊ดหน้าตาทำไมดูน่าทานจัง
โอ้ยน่ากินมาก น่ากินมาก
อ๋ออันนี้ทำธีมอันนี้ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยใช่ปะฮาโลวีนใช่ไหมหนูมาอยู่ทำไมแบบที่จับมันดูแปลก
ตีมฮาโลวีนซะด้วย
เขามีธีมฮาโลวีนเธอ
ไม่มาด้วยเหรอคะ
เขาแบบไม่อยากให้ไปครับ
ฟอร์ดอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
เขาไม่ชอบให้
พี่เจ้าของร้านถามหาเธอเนี่ย
จริงเหรอครับแต่ถ้าไปรอบหน้าถ้าไปรอบหน้าผมขอเมนูนี้เลยนะครับพี่
มารอบหน้ามานะ
โอเค
ร้านขายทุเรียนที่นี่ได้
นี่กี่ไร่เขาเนี่ย
10 กว่าไร่
30 ไร่เหรอคะโอ้โห
อื ม
เธอสวนทุเรียนเขา30 ไร่
จริงเหรอ
ปลูกอะไรบ้างคะหรือทุกอย่างเลยผสมกัน
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ตอบพร้อมกันแต่ตอบไม่เหมือนกัน
ทุเรียนใช่ไหมคะ หมอนทองไหมคะ
โอ้ที่นี่ก็จะมีทุกพันธุ์มีพวงมณีนกหยิบก้านยาว
อันนี้เป็นของเราเองนะอยู่ในพื้นที่เลยอะเล็กเก๋อะทำคาเฟ่ในสวนอะมันคือที่สุด
หิวเนี่ยฟอร์จะไปตำส้มตำกินละ
หน้าทุเรียนนี่คนน่าจะเยอะนะลูกค้าน่าจะเยอะ
ลองดู
ใช่มันนะคนเข้ามาก็มาซื้อทุเรียนด้วยเลยเนี่ย
หน้าเดี๋ยวก็จะทำ
เจ๊พร้อมไหมเนี่ยว่า
ไม่น่าใช่ไหมคะ
creator ประมาณ100ชีวิตนะครับ
อะไร
creator ประมาณ100ชีวิตนะครับอันนี้พูดจริงๆเลย
เอาได้เดี๋ยวแต่งสวยไปเต็มที่เลยให้แต่งเต็มที่ เดี๋ยวไปรออยู่ที่วัด
บ้านนี้ creator ประมาณ100นะครับพูดจริงๆไม่ได้โกหก
ฮะ
คนมาร่วมงานประมาณ 1,000 ชีวิต creator ประมาณ100ชีวิต
เดี๋ยวบอกพี่ตากล้องก่อน retouch ให้หนูด้วยนะคะ
<laughs>
ไม่ใช่ เข้าแอปให้หนูด้วยนะ
อืม
เข้ามาเอ้ยพี่เขาถ่ายรูปเธอมา มีรูปสวยไหมเดี๋ยวหนูเอาไปลงเพจให้
เออ นี่ อันนี้เขา
ไปด้วยนะบอส
เดี๋ยวพาไปดู
หมิวอยู่บ้านเถอะลูกโอ้ยพี่ตอนนี้พี่กระเป๋าแห้งมากเลยอ่ะ
ทำงาน นี่อันนี้เขากำลัง
พี่กระเป๋าแห้งมากเลยเธอก็เห็นว่าพี่จ่ายอะไรบ้างช่วงนี้
ทำกับข้าวอยู่ นี่ เออ สวยไหมสวยไหม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขามา25นี้
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวแต่งสวยไปนะคะเดี๋ยวเจอกัน
นี่ เออ เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยววันที่25ให้ถ่ายรูปทุกคนเลยเรียงแถวเรียงคิวมา
เออ
ฟอร์ดเตรียมหาบไว้ให้ด้วย
อะไรนะ
เตรียมหาบไว้ให้ด้วยเดี๋ยวจะแบบ
ได้ได้เดี๋ยวเตรียมไว้ให้นี่
ต้องมีหาบนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
เออ เออ
อย่าห่ออาหารกลับบ้านกันนะคะ
เออ นี่
ฟอร์ด
เห็นไหมคนเยอะมาก
บอกเขาว่าอย่าห่ออาหารกลับบ้านนะ
<laughs> เจ๊ติดเซลล์แล้วเนี่ย ติดเซลล์แล้วเนี่ย
อย่าห่ออาหารกลับบ้านนะคะแนะนำกินที่บ้านงานนะคะขอบคุณค่ะ
ตลกอ่ะ
ก็ชอบห่ออ่ะคนนี้
คนละหิ้วคนละหิ้วอย่างเงี้ย
ไม่ไหวนะ
เออ
อย่าห่อนะอย่าเหมือนเจ๊ปอนะอย่าเป็นโรคหอบนะ
นี่เลยอะแบบนิ้วพองอ่ะ
อย่าเป็นโรคหอบ
พี่แพรรี่ถือกินโชว์ไม่หยุดเลย
เฮ้ยรถตู้ครั้งที่แล้วไปกี่บาทวะไอ้หมิวครั้งที่แล้วไปบุรีรัมย์รถตู้กี่บาท
โอ้ไม่ใช่หมดเยอะหรอรอบที่แล้วอ่ะ
คันละหมื่นเหรอ
โอ้โห ไป
หรอ ใช่เหรอคันละหมื่นเองเหรอ
ไม่ใช่มารอบที่แล้วทั้งหมดเป็นแสนไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนี้พูดถึงแค่ค่ารถ
อ๋อ
พูดถึงแค่ค่ารถ
มีชุดคู่ยังครับโอ้ยจะให้พอใส่ชุดไทยเหรอ <laughs> ให้พอใส่ชุดไทยคู่พี่แพรรี่เหรอ ไม่มี มีแต่ชุดขาวนี่แหละคอปก
แต่งชุดไทยสวยๆสิ จงกระเบนอะไรอย่างงี้ไปหาครูอะไรนะครูอะไร
ให้ฟอร์ด ครูออยเหรอ
กฐินไงให้มันแบบลุกแบบ คุณหลวงเข้าวัดอย่างงี้ทำบุญ
เออว่ะเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน
จะได้แบบชุดไทยมันจะได้แบบถ่ายรูปจะได้แบบ
เออเนาะเดี๋ยวไปถามครูออยก่อนว่ามีหรือเปล่า
ก็เหมือนรูป AI อ่ะ
จะได้ไม่ต้องเข้า AI
<laughs>
หลังๆไม่มีรูปจริงแล้วใน
นี่เดี๋ ยวฝากไปถามเลย
หลังๆไม่มีรูปจริงแล้ว
นี่เลย
AI ช่ำ
แบบเนี้ย
นี่แบบนี้นี่ประกรณ์นี่ที่ AI แต่งให้นี่เห็นไหมเข้าวัดเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ไหนขอดูก่อน อ๋อเออแบบนี้ได้อยู่นะ เธอใส่ชุดสีอะไรล่ะฝอจะไปหาดู
นะ เสื้อสีขาวแหละเสื้อสีขาวผ้าถุงอาจจะเดี๋ยวดูผ้าถุงอาจจะใส่สีเดิมสีชมพูสวยๆนั่นน่ะวันที่ทำบุญน่ะ
อืมอืมได้ได้เดี๋ยวไปถามก่อน
วันที่ออกพรรษา
ฟอร์ดต้องนุ่งโจง โอเคได้ครับเดี๋ยวไปหาดูอันนี้แหละเดี๋ยวติดต่อกูไปก่อน
อืม นครนายกรออยู่พวกหล่อนก็ตื่นกันบ้างเถอะจะไปแต่เที่ยวแต่เที่ยว
ใครอ่ะ พี่หมิวเหรอ
ลูกน้องฉัน จะไปแต่เที่ยวแต่เที่ยวกัน
ลูกแกหล่อนะ ลูกแกหล่อนะเจ๊
อ่ะก็หล่อได้พ่อไงดีไม่เหมือนแม่
เออฟอร์ดอึ้งอยู่อะเฮ้ยลูกพี่หมิวจริงเหรอ
ถ้าเหมือนแม่ก็ลำบากอยู่ อืม ดีหน้าตาไปทางพ่อหมด
ฟอร์ด stun ไป2 วันอ่ะฮะลูกพี่หมิวเหรอ
อืม เด็กมันหน้ามันเหมือนพ่อ
อ้าว
งง งงมาก
บ้านบุญช่วยครับที่เดิมเลยพี่มาครับมาม่วนจอยด้วยกัน ชั่วโมงหนึ่ง
กดก้าแล้ว
ใช่ โอ้ยหิวเลยอ่ะเดี๋ยวไปตำส้มตำกินดีกว่า เธอเดี๋ยวเขาจะฟอร์ดจะลงไลฟ์แล้วนะ
เอาก็ไปสิ
เดี๋ยวเขาจะลงไลฟ์แล้วนะเธอ
เออ
เออบ๊ายบาย
หาอะไรกินไปบาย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 
เจอกัน เดินทางปลอดภัยนะครับอ่ะยังไงลุงเหนียวถ่ายรูปนี้ ถ่ายรูปนี้โอเคอ่ะนี่ creator มาแล้วครับ
แค่นี้
creator มาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปกับ creator ก่อนนะครับ
บาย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 